Manhunt อี พี สิบสี่
Where do you think you're going?
แกคิดว่าแกจะไปไหนวะไอ้แห้งฮะไอ้ตัวเล็กฮะฮะฮะ เฮียอะไรเนี่ย
Think you're tough? Think you're tough?
แกคิดว่าแกเก๋าเหรอมึงคิดว่ามึงเก๋ามากใช่ไหม
I'll rip your fucking head off!
กูจะเด็ด หัวมึงซะ รามิเลสโมโหนะฮะ
Don't you want to play anymore?
แกต้องการเล่นอีกไหม โมโหจากที่สตาร์เบเตอร์สั่งให้มาตามล่าเพราะว่าเก็บไม่ได้ เก็บไม่สำเร็จ
You like hiding
มึงชอบเล่นซ่อนแอบใช่ไหม
seek?
มึงชอบเล่นชอบเล่นซ่อนแอบเหี้ยๆนั่นใช่ไหม กูมาเล่นกับมึงแล้วเนี่ย
What's the matter, little boy?
กูพาพวกมาด้วย ว่าไงล่ะไอ้หนู
You're not.
พร้อมหรือยัง
It's our turn now.
ตาพวกกูแล้ววิ่งวิ่งซะ อ่าเล่นซ่อนแอบกับพวกมึงใช่ไหมได้กูชอบ แคชถูกใจสิ่งนี้กูก็ถูกใจ Divide the fall นะฮะ Divide the fall divide แยกแยกกันเราพวกเขาแยกกันพวกเขาตาย Divide the fall น่าจะมาจากอ่า Together Together we rise Divide Together we rise Divide we fall ประมาณนี้ ก็คือรวมกันเราอยู่ แยกกันเราตาย แต่อันนี้เป็นรวมกัน แยกกันพวกเขาตาย ก็น่าจะหมายถึงกองโจรของรามิเลสนะฮะ กลุ่มวอร์ด็อก เฮียกูไปแอบหลบตรงนี้ก่อน อุ้ย หวานเจี๊ยบดิ ตัวหนึ่ง
You all
ตัวหนึ่งตึงๆ
chicken shit.
ชักช้าเฮีย
Why can't we just
มาเถอะ
that's a challenge?
ไม่มีใครทำอะไรมึงหรอก
So we get forward.
นอกจากกูนะ <laughs> ก็ไม่มีแล้ว อืม ตึงๆไว้ที อ่าได้มีดมาแล้ว เก็บศพซะหน่อย
We gotta go in there as a platoon and drag that snail out of his shell. Okay, we'll play it your way.
มาสองเลย ทีละตัวก็พอแล้วพ่อ
Yep, I'm gonna snap his neck like a puppy dog's leg.
ถ้าจัดตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่ง เดี่ยวเดี่ยวไหวปะวะ ก็ยากนะทำไปเล่นไป
Think I'm gonna shatter his ankles, then watch him crawl.
โอ้ยแค่แม่งเกาะกันเป็นตังเมเลย กูไปไงอ่ะ
Should make
กลับไปจุดเดิมดีกว่า รอแมงมาก่อน
You think I'm falling for your own trick?
มาตัวเดียวพอแล้วไอ้เฮียอย่ามาเยอะเลย
This is like getting a pussy to play football.
เออตัวเดียวตัวเดียว มึงอย่ามาคู่กันซีมาคู่กันกูทำอะไรมึงไม่ได้ไง เออ
You ever pop the guy's kneecaps out?
เดี๋ยวได้เหรอวะ
Tonight.
เดี๋ยวแบบพี่จอร์จเฮาดี้อ่ะ ตายตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งเนาะ วัดวา แต่แม่งเป็นทหารนะ เชียร์แม่งร้องซะดังเลย ไม่เห็นกูหรอกชิบหายเห็นวิ่งดิรอเฮียอะไร เฮ้ย ไอ้เฮียแอบได้เหรอ หวานเจี๊ยบงี้สบาย เข้ามาไหม เฮียกูก็ชะโงกตามเฮ้ยผมชอบ feel งี้นะเว้ย เด็กยุคประมาณอ่าไม่ต้องเก้าสิบหรอกผมก็ไม่ใช่คนยุคเก้าสิบ เด็กยุคประมาณ สองพัน น่าจะเข้าใจดี
Come on, man to man. What do you say?
เวลาเล่นเกม Family นะเกม Famicom เกม Super เกมเพนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเอี้ยวเอี้ยวอย่างนี้ แม่งได้ feel จะเห็นเลย จ้วง หวานเจี๊ยบ เรียบร้อย
He's making fools of us! Get out there and find him!
แม่งกวนส้นตีนเราแล้วออกไปตามหามันซะ คราวนี้มีปืนครับคนป่ามีปืนไว้นี่ไงคนป่ามีปืนของจริง ช็อตกันซะด้วย เชียร์หลบตั้งหลักก่อนตอนนี้กู ออกไปดูหน่อยดีกว่า อุ๊ยเชียร์มาจริง พ่อมึงมาตัวหนึ่ง มาซะ มาให้พอใจ สองตัวสามตัวพ่อมึงตายมาสามตัว พ่อพ่อพ่อเขาเสียชีวิตมาสามตัว ขออภัยทุกคลิปนะครับผมถ้ามีคำหยาบคายมากเกินไปพยายามจะให้มี
Everything okay? Back up, guys! Hoo-ah! He's waiting for us!
น้อยที่สุด แต่บางทีมันก็ เป็นไปตามจังหวะเกมอะทำไงได้ เชี่ยแล้วมึงเกาะกันมาสามตัวนี้กูจะไปไงวะเนี่ย ยากไปตัวหนึ่งแล้วเว้ย มึงเดินไปไกลให้หมดนะ มาแล้วมาแล้วตรงนั้น ยังไม่เห็นกู ดีอย่าเห็นกูเลย พอดิ
I know a trap when I see one, you jerk! Guys, get over here!
ประหยัดกระสุนไว้ ก่อน
Got a possible contact over here! Let's face it, if the gimp's on our turf, he ain't leaving in one piece.
มาดิว่าชักชาพวกมึงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
C Y A, boys! He's trying to lure us into a kill zone! We'll show those ret- Should I even bother taking his tags?
ไม่ไหวแล้วว่ะจังหวะนี้ ต้องจัดแล้ว
He's trying to E and E! Finish this puppy!
ได้เวลาบูแล้ว มาใกล้กูเดไปไหนวะ ไม่มากูก็จู้ก่อนละ หัวแบะไป โอเค ทีนี้ก็หาทางไปต่อนะฮะ มีอิฐเก็บทำไมอิฐ นี่ไหม อุ้ยอุ้ยเชี่ยมาเต็มเลย แอบหนี้ก่อนดีกว่า รอแม่มาก่อน
The end of the road, boy.
กระสุนมีน้อยใช้สอยประหยัดนะฮะ รีโหลดเด้ ขอเรียกพี่เขาหน่อย ถ้าพี่ไม่มาผมไปเองนะ
Pathetic loser.
อืมผมไปเองพี่
For fire support? Lick my boots! War dog! War dog!
Reload ซะหน่อย reload หน่อยอร่อยแน่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนะทางไหนต่อทางนี้ป่ะ อันนี้ล็อก ห้องนี้ไม่มีอะไร เจอ checkpoint แล้วห้องนี้มีอะไร checkpoint มีไหมไม่มีโล่ง นั่นไงตัวหนึ่งเว้ย ขอเรียกพี่เขาหน่อย
I'm going in hot!
เฮ้ยมีคนตามกูมาวะ
Ooh, I get a little beat on you.
ห้องนี้มีอะไร
Take your head off. I'm checking it out.
He's giving away his position.
เฮ้อตรงนี้แหละ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยมุมดี
Keep it up, man. It's just a matter of time.
มาดิ มามันกลับมา โอ้โหพี่พี่พี่ช้ามากเลยอ่ะ นี่พี่เป็นทหารหรือว่าตะภาพน้ำเนี่ยช้าขนาดเนี้ย อืมล่วงไปซะ
This guy's ticket.
สวยพี่สวย มาละมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาละ
I'm going in hot. Hey, make an effort.
มาไหมพี่มาไหม มาเข้ามาละ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออแหละ เลี้ยวซ้ายพี่เข้ามางั้นแหละ อืมพี่ไปนอน
Take the flank. Coming in.
พี่ไปนอน easy easy นะฮะ อันนี้ยาเติมเลือด ข้างบนเว้ย
I'm gonna get me some buku boom boom once we skin this fool.
อืมเก็บแบบเงียบๆจะได้ไม่ส่งเสียง ไปแล้วคนป่ามีปืนกู พี่มนุษย์ต้นไม้เรา ไปไงต่อวะเนี่ย ชิบหายแล้วมึง นี่ใช่ไหม อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย กูต้องมาเจอกับอะไรอย่างงี้วะเนี่ย แม่งมีมีดได้เลย ไปนอน
Back up, baby!
เป็นเด็กดีอย่าวิ่งซน ไม่มีอะไร โอเค ขึ้นไป ไม่มี checkpoint ฮะ แม่คงกะให้เรารุยเรื่อยๆอะ มีตัวหนึ่งเว้ย กำลังมาเปล่า หวานเจี๊ยบอู้
See the target. You need a bath.
เอาเรื่องเว้ย
Pussycat.
หาต้องรีบหายาเติมเลือดก่อนแล้วตอนนี้ ห้องนี้ก็ไม่มี เชี่ยไม่มียาว่ะ ห้องนั้นน่าจะมีมั้ง นี่ไงยาเจอแล้ว พอได้เก็บยาก็ได้หายใจหายคอหน่อย เราก็เริ่มมีอายุแม่งไม่ไหวเหมือนกัน เล่นนานๆแถมทำงานด้วย ฆ่ารามิเรสก่อนที่เขาจะเรียกพรรคพวก เรียกกำลังเสริม โอ้เฮียมึงเรียกมาไม่พออยู่เนี่ย แค่นี้ก็เยอะนะ ตรงไหนวะเนี่ย นี่ใช่ไหม
That's not a friend.
เฮ้ย เออ ยังดีมียา drop
Did someone call for fire support?
มันไม่ drop ยาให้หน่อยวะ ใจดำจริงๆ
Yeah, let's finish it.
เฮ้ย เฮียแม่งมาใช่ไหม
Uh, hell, I'm done with it.
อืมโอ้ย drop drop ยา drop ยา
Without me!
reload
Running around like a, an idiot. Rabbit in my sight.
ลามิเลส ลามิเลส ยี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องยี่ห้าแล้วมึงอ่ะ อืม
What is this? I reckon
ออกไปข้างนอกใช่ไหม <coughs> อยู่ตรงนี้
Come on, you pussy.
อุ๊ย เฮ้ย มันอยู่ข้างบนแน่เลยลามิเลส
There you are.
เก็บก่อน เชี่ยจะไล่คิวแม่งไงเดี๋ยววะเนี่ย ลามิเลสอยู่นั่นนะ ใช่ไหม
Joe, I'm tracking the bastard. He ain't losing me. This'll shake you up a bit. You're, you're hell.
ใช่จริงด้วยลามิเลส
Bag this.
Say good.
เรียบร้อยลามิเนสตายแล้ว เก็บยา หาทางออกเหรอ
Pluck this turkey, let's stick him in the
หายกูหนีดิรอเฮียอะไรอ่ะ มียาเก็บ ฆ่าลามิเนสได้แล้วฮะตอนนี้ก็เหลือแค่หาทางออก ประเด็นคือกูจะออกยังไงเนี่ย อ้าว ออกได้เหรอ จู่ๆก็ได้ออก อุ้ย เฮีย
Get in, you idiot! Get in!
เข้ามาเลยไอ้โง่เข้ามาสิ โดดขึ้นรถมาเลย
Pull over. Pull over.
ก้มลง ก้มลง
Who are you?
มึงเป็นใคร
I've seen your face before.
ฉันเคยเห็นหน้าเธอมาก่อนนะ
Get off of me! I'm a reporter!
ออกไป จากฉันจะเป็นนักข่าว
I was at your execution!
Keep talking.
เอ่อ
I've been following Starkweather's whole operation for
เกี่ยวกับ ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่อง การผ่าของคุณ
Who's Starkweather?
ฉันตามรอยส ตาร์เวเตอร์มาตลอด
The guy that's been talking you through this whole circus of death? Look, I've got all I need to expose that sick bastard, but he's definitely on to me now.
สตาร์เวเตอร์คน ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ละครสัตว์ที่คุณเล่นอยู่ไง
So I have to get back to my apartment, collect my material, and get out of town before I become another one of Starkweather's extras.
ตอนนี้ ฉันพร้อมจะเปิดโปงเขา แล้ว แต่ว่ามันต้องตามฉัน มาแน่ ฉันก็เลยต้องรีบกลับไปที่ อพาร์ตเมนต์ของฉัน
Can bring him down? This Starkweather?
Absolutely.
ฉันก็เลยต้องรีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉันเพื่อที่จะ
This is gonna make my career.
Okay,
เก็บข้าวของและหนี ออกไปจากเมือง
let's go.
Huh?
To your apartment. Drive!
อ๋อ เรากำลังจะไปอพาร์ตเมนต์สาวนะฮะโอ้เฮีย อี พี นี้แม่งยาก ยากจริง โอเคครับผมก็เดี๋ยวจบไปกันก่อนนะฮะสำหรับ อี พี ที่สิบสี่นะครับหวังว่าคงจะไม่มี อี พี ยากกว่านี้นะเฮียเล่นแล้วเหนื่อยนะฮะโอเควันนี้ก็สวัสดีครับ